เบิดแล้วยังไงเดียวดาด
สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนเที่ยง วันนี้ก็
สวัสดีพี่น้อง
มาอยู่น้ำเที่ยงเจ้าเที่ยงนายคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดนๆมาเถื่อนึง
มามื้อนี้บ่มีไผแล้วคราวนี้เบิดเลย
เงียบๆเลย
เอาตอนใหญ่ๆล้นหั่นผักกะเอาแบบ
เราก็สิมากินข้าวปุ้น เพื่อนอื่นก็บ่อยากได้อยากอยู่เที่ยงเจ้าเที่ยงนายนี่มันก็ผ่าลงมา
ที่แรกว่าสิฮุบเมื่อบ้านโอ้ยยันป้าบ่กล้าเมื่อว่ะ ก็ได้กินอยู่เที่ยงหน้านี่เนี่ยมันโส ปีนะฮุบเมื่อบ้านได้ ปีนี้นั่นน่ะ บ่ได้เอาเมื่อ
ใช้หมักถั่วนะ
ถั่วหยัง
หมักถั่วกันเช่นเหยื่อนะ
บ่มี
ถามหาหันหน้านี่อีกที
บ่มีเหยื่อหมกถั่ว
เฮาบ่กินเฮากินแต่ข้าวปุ้นมีซีนในใช้ซีนนะเฮามักกินซีนแบบ
เนี่ยมีแต่ถั่วงอก
นั่นคือ ถั่วงอกก็กิน กินเบิดผู้เดียวได้ข้าวปุ้นช่วงนี้นะ
กินอะไรนะ
นี่พี่น้อง
ไปเอาไอ้อีกอยู่ปักช่อง
พี่น้องเฮาสิกินเบิดเดี๋ยวนี้เลยข้าวปุ้นนะผู้เดียวเฮานะ เฮาสิกินจนเบิดแล้วได้
เนี่ย
ฮะ
จะเอาไอ้อีกอยู่ปักช่อง
ได้เฮาว่าเฮาบ่ได้ว่าถุงใหญ่ได้
น้อยนะ
กระถุงน้อยเฮาสิกินเบิด จักโลดอกข้าวปุ้นมันก็ได้
ขอบคุณสิบหาโลปีนี้อันโหลดปีนะ
ซาว
ปีนะเป็นโสดแล้วอันเศร้า
ผู้บ่าวมาหลายได้คูปีเนาะ
กูบอกมาลา
เต็มเฮือนอยู่
ลายอะไรได้กูปีน่ะเพื่อน
ซิมมาดูนะข้าวปุ้นนะ
ซิมแซ่บเลย
ฮานมีตีนไก่นำ
ของโปรดไผบ่
ซิมเบิ่ง
บ่เผ็ด ปานใด
ได้ใช่ไหม ผ่าน
ที่ขาวผัดบัวเอามา อีแม่โทรมาอยู่เมื่อกี้นี่ว่ามาเขาเด้อว่าสัก
พี่น้องเฮาก็ผ่านมาหลายเฮือนผ่านผ่านผ่านมาแต่ว่าเฮาบ่มักแบบนั้นเฮามักแบบเทียงนานี่ นี่ก็อยู่เทียงนา
น้ำเคี้ยวนะเฮาซื้ออยู่ตลาดปักซองมาสิถือกว่าบ้านเฮา
เขาจะขายในใด
หกขวดตะร้อย
บ้านเฮาดิ
บ้านเฮาขวดแปดพัน กินนะแม่ข้าวปุ้นนี่
พี่น้อง
ต้องไปสู้กว่าสิลงมายังบ่เห็น แซ่บอยู่น้ำข้าวปุ้นนะเห็ดเองแซ่บเอง
โอ้ยบ่ทันซิมก็จะว่าออกวะ
แซ่บเอง
ให้ซิมก่อนกว่าพี่น้อง
ถ้าอยากได้ตีลายๆก็ไปตักอยู่หมอ
ซิมพี่น้องเลย ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเด้อ
ที่ละเทื่อพี่น้อง ปุ้นกับบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย เด็กน้อย ระวังหัวโดนเด้อเขาไปล้างมือ
เทียงเจ้าเทียงนายบอกแล้วนะ อือหือกินไก่เปื่อยยืด มาก อือหือเคยเล่าก็มาบ่เนี่ย ตะไคร้ จับเป็ด
ยังแต่บดใจนะเฮ้ย
มันยากไม่จำเป็นนะ
อย่าพาอย่าพาเอาของมาตั้งไว้แล้ว
คั่วพร้อมได้
ฮะ
คั่วพร้อม
ได้นะ
ย่างพร้อมได้
เออตาย
ปิ้งพร้อมอีก
เออตายกินแล้ว
ไม่ได้
ยังแต่บดใจนะเฮ้ย
นั่นจะบ่จ่ายนะ
ชิมก่อนพี่น้องเลย
บาสเอาข่าวคำหนึ่งแล้วยังโมหูซึกอยู่
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่มเลย
เอาข่าวคำหนึ่งแล้วยังโมหูซึกอยู่
ยังว่าชิมตอนมันได้ชิมเหมือนเทกตีนไก่มันเปื่อยดี
อะไรบ่
อืม
เบื่ออยู่วะ
คือว่ากระติกขึ้นมาใส่น้ำแข็ง
มีแต่หน้าหาหนาว
กระติกในหลุมหันเด้กระติกเป่าหันน่ะ
โอ้มีนะสีเก่า
แต่ตอนนี้ก็ยังปลาให้มันเปื่อยเบิดเลย
กินหน่อยไหม
ว้าย
ข่อยไม่ได้อยากกิน
เอา
กินได้ทาหน้าเบิร์ดเลยนะ
เฮ้ชิมแล้วน้ำมัน
โอ้ เอาไปแก้ไก่เถอะเด้อ
ฮะ
ไปได้กระติกหนึ่งอยู่เทิงเฮือน
เอาไปแก้ไก่เถอะเด้อ
เทิงเทียงพี่
แกกระเทไว้อย่าไปเทถิ่ม
เออเทไว้นะพอพักหน่อย
งัดแต่เมื่อคืนนี่กูได้กระปุ่นนะ เฮานะ ซื้อมาเมื่อวานนี่สามโล
กินเป็นหมูนะ
หนาวอะไร กินกินหมูแนวใช่
กินเป็นหมูบาเข็มก็บอดาบนาก็มึงแน่สลาวหาแต่ตีน
ไว้บไดได้ตีนนะบไดอยากซื่อ
มันก็ผายแล้วแหละเนาะคะแนนนั้นเนาะ
ตีนสองโลผู้ใด
เสียกระติก
ใน ในขางทุ่งดาวเทียมดิ มีอยู่ ไปการยังอยู่บ่เลย
ลง
มีแต่แม่ละเบาะ
มากินหมูจักกันกินว่าเราอะ
คือบ่ห้องบ่ถาซิลงมา ไปจ่ายไว้แต่มื้อเช้านี้ เอาลงมาสู่เขาอันไอ้หลังกินสามขวด
คุณเอาเมียเมียคุ้มแล้วมึงอ่ะ
ไหน
แล้ว
ไปนี่
วะ
บอกเดี๋ยว
เจ้าเนี่ยเมียคุ้มคือกันแหละ
ว้ายขอได้คุม
ก็เมียแหละคุ้มไปซื้อกันเคยเล่านะ
ฮะ
ก็เมียคุ้มไปซื้อเคยเล่าแม่นบอกเลย
ว้ายเขาไปซื้อไว้เลยได้เขาให้ไปซื้อไว้แต่เช้า
ป้าเดี๋ยวโอ้ยอดถึงใจลาย
ปีละเทื่อบ่เป็นหยังเบาๆ
อืม
เช่นไว้บ่มีกะ
บ่มีค่าข้าวจ่ายเต้
ที่เมื่อรักขายข้าวอีเมดินมากระลอกเมื่อคืนนี่ว่าสิโทรหาอยู่
อืม มีซะบ่
เอ้านั่งเผาจนเด้อเกิดเมื่อคืนนี่ลงทุนสองพันกีบนั่งจนเด้อ แต่เขาสั่นแม่เดียวน่ะได้จนจะเต็มกำมือเงินน่ะ บัดเขาเขามาส่งแม่แล้วเสียไปเสียไป ติ่มใส่หมากได้ก็บ่ถือ
หาเงินภายเบ้าก็บ่บ่บ่โทษบ่ส่วนเขาอีก
บ่ส่วน ว่าสิหาเงินซื้ออันเบียร์ ลุกสั่ง
ได้เงินซื้อเบียร์แล้วเมื่อคืนนี่นะส่งคืนเขาลง
อืมก็ฮู้อยู่ว่าได้ก็จะไปส่งเขาติ
ได้แต่มันผัดบ่อยากออกนี่แล่นกันลังได้ที่
กำลังม่วน
บ่ได้ฮู้ได้ว่าเขาอันนั้นนะคือ
ช่องวงผู้
ท้องเมื่อคืนนี่นะ
บ่ทันได้แหว่ใส่บ่นี่
แหว่
แหว่ใส่
แรงน้อยหนึ่ง
เรื่องนี้
อืม
อืม
พามากินแบบบ่กินนำเนาะ
กินกินกินก่อน
หากินปิ้งเป็ดก็ได้
เออหาคือปิ้งเป็ดมาแล้วโอ้
ทำจังเมื่อ
ให้แต่ที่มันเป็นมันได้นะ
เจ้าสิกินปิ้งเป็ดบ่
อืม
ป้าป้ากูน่ะบ่ได้กินง่ายดอกเบิ่งกะ
<laughs>
ครูปี้นะเราอยู่บ้านเราย่างลัดถงลงมา
กินเป็ดอยู่บ่ บ่ กินเป็ดอยู่บ่ หึ
โย่สร้างถามเลยเนาะ
เป็ดก็บ่กินเด้อ
โอ้
เอ้าบ่กินเป็ดแต่กินหยังบัดนี้
กินอยู่
บ่ เออเป็ดก็บ่กิน มันก็เบิดหาอะไรเหี้ยอะไรกินแล้วนอกก็ได้เป็ดมีแต่เป็ดกับไก่กินเป็ดนั่นแหละ
ไก่มีแต่ไก่พี่เบื่อกินบ่ได้
อืมกับพี่เบื่อแซวสุ่มนะ
อืม
เป็นตาแสบอยู่ได้แหละ ถ้ามักสไตล์เงียบๆนั่นนี่แหละ แต่ว่าข้าได้ดังก็ดังแบบดังสุดๆเลยนะมักนะ
อยู่บ้านนี่คือคืนแล้ว
ยังบ่ได้ไปจอบ
ปีนี้เราอยู่หน้าแล้วเลยบ่มาป้ากะ
มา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 บ่ฮอด
อืม กูปีน่ะเราอยู่เฮือน เราอยู่เฮือนแล้วเราย่างละถงลงมากิน
กินข้าวก็กิน <coughs> ซิมก่อน
ใครได้เห็ดกินนะ
ใครอยู่เนาะ
ขอจะเมื่อบ้านยังบ่เมื่อไหร่เก่งเลย
อันนี้มันต้มอ่ะหรือ
ขาเจ้านะ
ดาด
ดาด เขาบอกว่าจงสิ้นไว้ให้ในเด้อแต่เช้าพู
เพราะว่าที่เมื่อบ้านแล้วไอ้เก่งที่มา เลยขา
โอ้ยหนัดคือหนัดได้
สั่นเมื่อปลาแล้ว
พี่หนัดบ่ได้อะ
มันสั่นกับเมื่อปลาจะแล้วเขาถึงขา
หมอน่ะไปใช้อะไรซะเฮ้ย
จ้ะ
บ่ได้
หมอเผาเที่ยงแหละ
บ่ต้นนะ
อืม
โมเมนต์บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเอาไปหลอกพานเต็มที่ พานอยู่นี่แหละก็ไปพานเฮือนเจแสดกต่อ บุ้ยไปผ่าน
ต่อลำวงมาแรงบ่
ไว้ต่อหรอก
ลำวงมาตั้งเลยได้ <laughs> ต่อแล้วห้ามมาขึ้น ถ้าต้องไปนั่คืนแล้ว
ที่ผากเงินไปลงสิบสี่เด้อ
เขาผ่าเงินไว้คือ
เมื่อคืนมันบ่ออกหน่อยเนาะ สิบสี่น่ะบ่ได้มีเนาะ
แปดเก้า
เขาเสือโคสั้นมันเกิดทุกที่
แปดเก้าจ้ะ
ว่าต่ำเสือโคสั้น
ฮะ
จะต่ำแล้ว เขาลงเขาลงเขาลงที่เขาลงอะไรนะหกแต้มมันเกิดหาแต้ม
อันแล้ว อืมดีค่ะอันนั้น อันนี้ผักอะไรแล้ว
มันคือถั่วงอก ไม่ใช่พัก
ตัวเนาะว่า
นี่ผักอะไร
พักขมิกมียุ
ตรงนี้นะ
ใส่เบิดแล้ว
ตรงนี้นะ
พักแสบนะกินเบิดนะ
เดี๋ยวของหมูมาจะเถื่อกินเลย
จังโมงแล้วเดี๋ยวนี้นัดสิบเอ็ดโมง
เตียง <laughs> จิบายแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่
เลทไป
ต้น
เลทไปอันชั่วโมงครึ่ง
โง่ใช่แล้ววะ
อันอันนี้ต้มอ่ะเรื่องเดียว
อืม ต้ม
ต้ม เอาสินเป็นหมื่นพวก
โอ้โห
เอาสินแสนปลาย
เอาสิ้น เอาสิ้นนั่นร้ายอยู่นั่นแหละ สบายดีพี่น้องโหมันนี่
โอ้ยจะได้ปิ่น
เบิ่งแง่หนมืดแท้
พี่น้องเอ้ย เคยเล่าเพิ่นจัดให้ ยาดอก เสียอันยินมาดูเว้ย
ถามกินอีกอ่ะโธ่
ปุ่นกินพี่น้องบ้าน
อย่าอย่าอย่าหอดคิวเฮาเด้อ
ปุ่นกิน ฮะ
อย่าหอดคิวเฮาเด้อ
บ่ได้ให้ถาม
เออ
อยากไปก็หายแล้ว ไม่ได้ถ่ายถามจักดี
อันดี
มันสิมีบุญอยู่ติ
ฮะ
มันสิมีบุญอยู่ติ
หมูมีบุญนะกิน
บ้านใดบ้านเฮานะ
อืม
โอ้บ้านเฮาน่ะบ่ลำเรื่องพุ่นเด้อ
บ่ม
อื
ี
มเฮ้ยจัดนักเงินไอ้เข็ม
มี
บ่มีแล้ว
ตั้งแต่เมื่อเห็นน้ำขับปุ่นเลย
มาให้ไปแต่สามมื้อก่อนโลดอะ
โอ้ยไปกินยังนอกสามมื้อก่อน
ไปเมียนเฮือน
ไปเมียนกันซอย
โอ้ย
แล้วบอกสิ
ไปเมียนเฮือนซอยเลยก็ และล้างถ้วยล้างจาน และมื้อที่สองกันเริ่มเขาจะเห็นยังมือมือมือใกล้ใกล้จะฮอดมือบุญน่ะ
แต่เก้ากับบีกระปุ้นนะ
เฮาก็ไปซื้อกระปุ่นมากินก่อนแล้ว วางแผนกันหน่อยนะพี่น้องเอ้ย ไอ้บุญยันบ่มีบุญดอก
โควิดพี่น้อง
หนาวไปน้องเอ้ยลมจะแห้งๆ
มันก็เห็ดประหยัดนะเนาะลังมันกันเนาะ
มันง่ายอันนี้มันคนมันคนง่าย
ว่าแล้วมันเห็ดประหยัดแล้วมันก็ได้
มันออกใหม่อีกได้ ลังมันน่ะเบิ่งกว่า
ตามหาพี่พี่หนึ่งบ่มีมีแต่พี่สามอยู่หั่นน่ะ
นี่ใส่พี่สาม
พี่หนึ่งหรือ L L หนึ่งวะ
แอว
L หนึ่ง
มีแต่ L L สามอยู่นี่นะ
มีแต่ L สาม
บางคนบ่ทานเขา
เออไปเลือกเบิดแล้วในหาดรายการน่ะมีแต่ L สามเบิด
กินเบียร์จนหูจักว่าอันใดแซ่บบ่แซ่บแล้ว
มันได้เสร็จ
L หนึ่งแซ่บ
เออเห็นบ่
จะเพิ่งคิด
L หนึ่งแซ่บแล้วก็ พี่หนึ่งน่ะมันสิคมแห้งเนาะ โอ้ยยินเบียร์ได้แล้วอะไรล่ะ
โอ้อยู่ครึ่งหนึ่งแล้ว ยินเองไหมสาว
คือว่าลูกกับว่าท่านได้คือว่าใส่นมลายแท้
ยินเองไหมฮะ ว่าว่าแล้วยินเอง
เป็นไงแล้วเห็นเองแล้ว
เออ
เบิ่ง
อยากกินเนี่ย
พี่มือยินเองอ่ะ
อยากกินกะลิ้นเอาอยากเมากะลิ้นเอง
พอบ่ได้ ยินเองพี่น้องน้องเบิ่งบ่ได้ เอาบ่ได้ใส่นมลายเด้อหันยินเองนะ
เออถาเบิ่งขั้นจอกแก้วนี่ครับบ่มีจักเม็ดก็ได้ห่านมันมีแต่นมแหละหั่นน่ะ
อย่าเขาเว้านะโอ้ยท่านน่ะเย็นจักบาทก็มาเว้าอันนี้มาเว้าให้การก่อน
นม นมมาแล้ว พูดแล้วเห็นแบบปู
โอ้ยมันจะเอลซ่าอะไรจะทำนะ
๊
มันจะเอลซ่า เอ็ดไปแล้ว
เดี๋ยวมันกะเซา
หนังออกไปว่ามากับสิบสองนาทีเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เย็นเย็น เย็นไปเบิ
ไว
บ่ได้ลง
ดได้ไหม
อะไร
บ่ได้ลงคลิปเด้บ่ได้ลงคลิปว่านี่ลงคลิปเดียวนะ พี่น้องก็
บ่ได้ลงคลิปมันยังลงคลิปเดียว
จะคิดอยู่
แม่นว่าแนวได้
ตะไคร้
พี่น้องเอ้ย
ไปจับเป็ดเดี๋ยวนี้ใครว่าเดี๋ยวนี้นะ
ได้นะเป็ดนะโอ้จะแซ่อยู่ในตาราง
ไหน เดี๋ยวกระแจรถก็ได้มันตกลงห้างไก่นะ
อ่าแล้วแต่แล้วอัน
นั่นนะ ห้างไก่นะ เมื่อว่าได้ยังก็จะรถตกห้างไก่พี่น้องเอ้ย เมื่อว่าได้ก็ตูดกินอยู่นี่แหละเป็ดกิน
เอาอย่าและ หึ
ก็ไม่บอกนะ
ผักคอมเปาะอยู่ที่อะไร
ผักหอมป้อมอันน่ะ
ไปตลาดแล้วมื้อนะฮะชิว่าไปพาง
การบ้านเฮาเอิ้นผักหอมป้อมอยากกินผักซี่คือบ่บอกสิไปเอาใหายอยู่สวนก็มี
ชิว่า ออกมาเอาคิวรถไปซื้อผักไปซื้อผักซี่ข่อยแน่
อืม
เขาก็ไปเลย
ไปซื้อผักซี่แล้วบ่
บักซี่อลี
เขากระจัดผักซี่ให้เลยมาฮอดอันคิวรถว่าเอาจะคือเอาผักอันนี้มาเอาแต่ละ เวลาที่ว่าเอากับผักซี่เนาะ เวลาคนมากินผักคอมเปาะไปแล้วโอ้ย
ถ้าบอกว่าของปอกก็มีแหล้วของ
เออผักคอมเปาะมันก็บ่อึดแล้วฮะแรกก็เจอแล้ว
มาแล้วเนี่ยหันก็มีนะแล้วว่าของปอกก็ผักบัว
บ่คือกัน
เว้ยพี่น้องไปแล้วเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ทำบริลงคลิป วันนี้ก็ได้
เอาลงนะ
เจ้าภาพพี่น้อง
เนี่ยผู้จองใหม่บ่
เจ้าภาพพี่น้อง
นี่
ตอนหับแขกพี่น้องเอ้ย
เจ้าภาพ จัดเต็มพี่น้องเลย เป็นว่าสิบลัง
เส้นไว้ไปขายเขาอีเมลมาจ่าย
เฮากันแล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นสิว่าเนาะ
ยังบ่เว้าดังนี่บ่
แต่ว่าอัน
โอ้ยกูหีบยาลงมา
เฮาน่ะกินพี่น้อง
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว <laughs> เฮ้ยลงมาแล้วพี่น้องพี่น้องเชิญเฮ้ยลงมาแล้วพี่น้อง
ผิดตอนเข้ม
ฮะ
รีบสิทายก่อนอย่าพี่ทอด